โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์ในกันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะนี่เป็นการพบกันระหว่างจอร์เจียเปิดบ้านและการมาเยือนของสกอตแลนด์เวลาเที่ยงคืนของคืนนี้ด้วยนะครับผมเรามาดูฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับผมจอร์เจียยิงไปทั้งหมด สิบสี่ ลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่สี่คะแนนรวมทั้งหมดเจ็ดครับส่วนฝั่งทางสกอตแลนด์ยิงไปทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่สองคะแนนรวมทั้งหมดสิบห้าครับส่วนราคาต่อรองวันนี้ทีมเยือนเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดวิเคราะห์ผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนมีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้สูตรให้ฝั่งทางเจ้าบ้านมีโอกาสชนะมากกว่านะวันนี้เดนมาร์กเป็นต่อได้สบายๆนะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยวันนี้แนะนำเป็นสูงแรกนะครับผมใครที่อยากจะตามให้ตามฝั่งทางเดนมาร์กได้เลยวันนี้ลองทายเข้ามาดูนะครับผมว่าสกอร์คู่นี้จะจบเท่าไหร่นะถ้าทายถูกรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆเลยนะครับผมลองคอมเมนต์ร่วมกิจกรรมกันเข้ามาดูนะครับใครที่อยากจะรับสูตรตัวนี้ไปใช้งานนะครับผมสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยเมนเมนรอตอบสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะบาย